อ๋อทีนี้เสร็จแล้วก็จะลองกับปลูกว่าใส่น้ำอย่างเดียว ไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างเลย มันไม่สวยเห็นไหม เยอะเลย หลายกล่อง นี่ป้าโมกจะมาเอาออกหมดพี่น้องจะเอาออกหมดเลย เพราะเขาไม่สวยอ่ะเดี๋ยวจะได้ทำอย่างอื่นได้พี่น้อง เห็นไหม เนี่ย เราไม่ต้องรอให้โตแล้วเอาไม่สวย เนี่ยนะ ใส่อะไรเดี๋ยวนี้ทำอะไรทุกอย่างก็ต้องใส่ปุ๋ยหมดอะพี่น้องแต่ป้าโมกลองไม่ใส่ไง ลองใส่ก็ไม่สวยไหมพี่น้อง ไม่สวยเลยอะป้าโมกก็จะเอาออกหมดนะพี่น้องเนี่ย เอาออกหมดเลย เดี๋ยวจะได้หาอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ผักบุ้ง แต่ผักบุ้งก็ซื้อมาต้องเป็นกิโลใช่ไหมใช้ไปใช้ไปหน่อยเดียวเอง เดี๋ยวป้าโมกจะเอาผักชีหรือว่า เอาผักชี ผักชีหรือหอมป้อมบ้านป้าโมกเขาเรียกหอมป้อมเลยนะผักชีแล้วก็ อะไรอะใบใบขึ้นช่ายอะ จะลองปลูกดู เพราะว่าตอนนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ต่อยอดไปเมื่อวานแล้วก็ไม่มี ก็ไม่ได้ใส่อะไรเดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่หรือเปล่า ลองดูเพราะเกิดไปใส่น้ำเปล่าๆนี้ใช้ไม่ได้พี่น้อง มันใช้ไม่ได้หรอกต้องมีปุ๋ยทุกอย่างต้องมีปุ๋ยตอนเนี้ยใช้ไม่ได้เลย เดี๋ยวป้าโมกก็จะเอาออกหมดเนี่ยพี่น้องเห็นไหม จะเป็นอย่างเงี้ยจะเอาออกหมดเลย จะเอาออกหมดเลย โอเคเดี๋ยวให้ชมเท่านี้ก่อนนะคะป้าโมกจะเอาผักบุ้งออกพี่น้อง จะเอาออกหมดเลยล่ะเนี่ย คือว่ามันกินไม่ได้แล้วมันไม่สวย โอเคก่อนนะคะป้าโมก <laughs> บอกอะไรเนี่ยเอาผักบุ้งออกก็มาบอกก็บอกหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ปุ๋ยไม่อะไรเขาไม่สวยจริงๆ ก็ต้องใส่อ่ะพี่น้อง โอเคนะคะให้ชมเท่านี้นะคะ